สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้น้องแอมกับแม่น้องแอมจะมารีวิว
Transformer นะคะ แต่ไม่ใช่
Transformer
Transformer แบบธรรมดานะคะ เป็น Transformer lego แล้วเป็น
ค่ะ
lego แบบแข็งนะคะ
เหรอคะ
แล้วมันก็แข็งอยู่ดีแหละ <laughs>
เป็นแบบพลาสติกโมเดลแข็งๆแล้วก็มีข้อต่อ
ใช่ค่ะแล้วก็ ขนาดนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
แบบนี้เลยค่ะ
เอาละค่ะแล้วเราจะมาแกะกันเลยไหมแม่ค่ะ
ได้ค่ะอันเนี้ยน้องแอมอ่ะได้แรงบันดาลใจมาจากป๊าป๊าค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ป๊าป๊าจะเล่น
โอ้ยเดี๋ยวแม่
ฮะ
ป้าเป็นคนซื้อไม่ใช่เหรอ
ป๊าเป็นคนซื้อแต่ว่า
แล้วป้าให้หนูมารีวิว
จริงๆแล้วป๊าควรจะต้องแกะก่อนลูกแต่ณวันนี้ลูกขอรีวิวก่อนนะคะเราจะมานี่เราจะมาแกะให้ดูนะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆแป๊บนึงเราต้องแกะสวยๆค่ะ
หนูขอแกะหนูจะใช้คัตเตอร์
ไม่แม่จะกรีดให้หนูเริ่มเห็นไหมเธอจะแกะอย่างเดียวแล้วเราต้องแกะแบบสวยๆสิคะเป็นนักเล่นก็ต้องแกะของเพื่อจะเก็บให้แบบสวย
แต่หนูไม่แคร์มัน
เธอก็จะแกะอย่างเดียว หลับตาหลับตาหลับตา
เฮ้ยไม่หลับตาจะดู
หนึ่งสองสามแช่แด
เอ้า
เอ้า <laughs> ทำไมเป็นติ๊กเกอร์ล่ะ
ไม่เข้าใจไหม
ดึงมาทำอะไรติ๊กเกอร์ อ่ะ แช่แด เดี๋ยวลูกสาวติดใจนะเนี่ยชิ้นส่วนต่ออันนี้คือ
คู่มือ
คู่มือทั้งหมดเลยนะคะ โอ้โห อันนี้มันแผนที่ประเทศไทย เดี๋ยว อันนี้มันเป็นแผนที่ประเทศไทยหรือเปล่าคะ
ดูค่ะ
มันเยอะมาก
โอ้
โอ้ โอ้โอ้ อ่ะโอเค อ่ะน้องแอมคะเรามาเข้าสู่ขั้นตอนกันเลยค่ะ อันนี้เป็นติ๊กเกอร์อ้าวรีวิว ติ๊กเกอร์อันนี้ก็จะเป็น ในส่วน
เลโก้
lego จริงๆค่ะนี่คือเป็นแผง lego จริงๆค่ะแต่เอ๊ะต่อยังไงอะ
กูมือไง
<laughs> แม่กับลูกเริ่มงงคู่มือเยอะมากนี่ค่ะเราก็ดูจากนี่1 2 3 4 เริ่มสนุกสนานแล้วนะคะ1ต่ออย่างนี้2ต่ออย่างนี้3ต่ออย่างนี้4ต่อเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชม
โอ้ อ้าวเดี๋ยว
โอเคค่ะเริ่มแกะ
เริ่มแกะกันเลย
ตอนนี้ แม่กับลูกเริ่มแบ่งหน้าที่กันนะคะตามความสามารถ
ดูต่อนะคะ
นะคะ
ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าแม่จะเป็นคนเป็น
แม่เดี๋ยว แม่มีความสามารถ
เนี่ยเป็นคนจะบ้า
ถือ
ไม่รู้
ส่วน
เดี๋ยวกูนี่ก็จะมาก่อ
ส่วนลูกต่ออย่างเดียว
ตัวจะมาก่อค่ะแล้วแม่เป็นคนดูแลคอยบอกนะโอเคนะ
อ่ะ น้องแอม <laughs> เป็นไงคะ สนุกไหมต่อเลโก้
สนุกค่ะ
ก็มีหุ่นยนต์นะคะ optimus กับ megatron นะคะ 2 ตัวนี้ ค่ะฝากเพื่อนๆไปซื้อไปหาจับจ่ายแล้วก็เอามาเล่นที่บ้านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สนุกดี โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นเรามาลาท่านผู้ชมเลยไหม
อย่าลืมกดไลค์
ค่ะ
กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ไปที่ facebook.com homeschool แบบบ้านๆ
ค่ะสวัสดีค่ะ